ต่อเปิดหน้าผากเงินล้านเลย สวัสดีต่ออีกรอบ มาเว้าเห็นบ่สายธารวิวสวยมากเลย ต่อค่ะเว้าเรื่องปัญหาชีวิตกว่าสิถึงทุกมื้อนี้ แฟนยายอ๋อยเลิกเหล้าเลิกเบียร์เลิกจั่งใดเพิ่นไปหาหมอเพิ่นไปหาหมอเสร็จ เป็นหยังอ้อเดี๋ยวก่อน เป็นหยังยายอ๋อยคืออยากให้เพิ่นเลิกเหล้าเพราะว่ายายอ๋อยคิดถึงอนาคตสำหรับคนที่ดื่มเบียร์เป็นประจำดื่มเหล้าเป็นประจำในอนาคต เจ้าอะติดเบียร์ติดเหล้าแน่นอน นั่นคือเหตุผล แล้วมันสิเป็นประมาณว่า alcoholism alcoholism ก็คือเราบ่สามารถที่สิเลิกได้ ถ้าถลำเข้าไปมากกว่าเก่าแล้ว เพราะฉะนั้นยายอ๋อยก็เลยให้เพิ่นเลิกเบียร์ แล้วการกินเหล้ากินเบียร์ยายอ๋อยบ่มีปัญหา เพียงแต่ว่าถ้าคุณกินเหล้ากินเบียร์แล้วคุณต้องควบคุมสติของตัวเองให้อยู่ให้ได้ นั่นบ่มีปัญหา แต่ว่าถ้าคุณกินทุกมื้อแล้วคุณบอกว่าบ่ติดดอก บ่แม่น อนาคตติดแน่นอนข้อยบอกไว้เลย นั่นแหละคือเหตุผลที่ยายอ๋อยเป็นหยังคือให้เพิ่นเลิกเบียร์ เพิ่นต้องไปหาหมอเพราะว่าเพิ่นติด ไปหาหมอปรึกษาจากที่เพิ่นดื่มวันละ6กระป๋อง7กระป๋อง เพิ่นก็ลดลงมาเหลือ4เหลือลดลงมาเรื่อยๆ เหลือ3เหลือ2เหลือ1แล้วก็กินเว้นอาทิตย์จั่งซี้จนกระทั่งเพิ่นเลิกได้นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้ได้ก็คือเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ แต่อันดับแรกเพิ่นเลิกเบียร์ก่อน เพิ่นก็เลิกได้ เพิ่นหางานเฮ็ดได้ แล้วหลายสิ่งหลายอย่างเพิ่นก็เปลี่ยนนิสัย ปรับปรุงความใจร้อนของเพิ่นลงเยอะ เพิ่นก็เฮ็ดได้ แต่เพิ่นก็ตั้งใจทำงาน แล้วเพิ่นก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่มีความคิดที่สิสร้างอนาคตอยู่ บ่แม่นว่าอยู่ไปมื้อๆอยู่แค่ว่าเช่าบ้านเฮ็ดงานไปมื้อๆอันนั้นคือความคิดของเพิ่นที่เฮ็ดให้ยายอ๋อยทนอยู่กับเพิ่น ถึงแม้ว่าเพิ่นสิเป็นคนบ่รวย แฟนยายอ๋อยบ่รวย แต่แฟนยายอ๋อยก็คือทำงานบ้างบ่ทำงานบ้างบ่ซีเรียสแต่สิ่งที่เขาเฮ็ดก็คือ เขามีเป้าหมายที่สิเฮ็ดได้แล้วก็คือเฮ็ดได้แล้วณตอนนี้คือการซื้อบ้านเป็นของเจ้าของโดยที่ยายอ๋อยก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการกู้เงินซื้อบ้าน มันก็เฮ็ดให้ยายอ๋อยภูมิใจ เพราะอิหยัง เพราะว่ายายอ๋อยเป็นคนไทย ยายอ๋อยบ่ได้แม่นคนเนเธอร์แลนด์โดยเชื้อชาติ ยายอ๋อยมีสัญชาติเนเธอร์แลนด์ก็จริง แต่ว่ายายอ๋อยเชื้อชาติไทย การที่สิซื้อบ้านได้อะ มันก็บ่แม่นเรื่องที่ง่าย เพราะฉะนั้นยายอ๋อยก็ภูมิใจที่สามารถซื้อบ้านอยู่นี่ได้ถึงแม้นว่ามันสิบ่ได้หลังใหญ่ แต่ว่านั่นเป็นบ้านที่เราซื้อมาได้ อีก10ปีข้างหน้า20ปีข้างหน้ามันก็เป็นบ้านของเรา หลักมันสิล้ม <laughs> เพราะว่าลมมันแรง <laughs> เลยต้องจับ นั่นแหละ ก็ยายอ๋อยก็ภูมิใจ ภูมิใจมาก อย่างน้อย ยายอ๋อยเป็นคนบ่สวย แต่ว่ายายอ๋อยสร้างคุณค่าตัวเอง บ่ว่าสิความสามารถด้านใด ภาษายายอ๋อยพยายามพัฒนาเรื่อยๆ เพราะว่าภาษาเนเธอร์แลนด์เป็นภาษาที่ยาก ตอนนี้ยายอ๋อยก็รู้สึกว่ายายอ๋อยก็เฮ็ดอิหยังได้ครบแล้วนะ เพราะว่ายายอ๋อยบ่ได้ตั้งเป้าหมายว่าสิเป็นคนรวย ยายอ๋อยตั้งเป้าหมายคือเราอยากได้อันนี้ เราอยากได้บ้านเราก็ได้ เราอยากได้รถเราก็ได้ เราอยากได้สัญชาติเราได้ เรามีใบขับขี่เรียบร้อย แล้วตอนนี้ก็คือเก็บเงินเพื่อไปจุนเจือ เพื่อไปสร้างบ้านอยู่เมืองไทย นั่นคือเป้าหมายต่อไป ก็หวัง ยายอ๋อยหวังอีกอย่างหนึ่งก็คือการเฮ็ดเป็นยูทูบเบอร์ ข้อยก็ว่าข้อยคนหนึ่งที่เป็นคนที่มีความตั้งใจ แต่ว่าข้อยเป็นคนหนึ่งที่มีความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์จั่งใด เพื่อนมาดูยายอ๋อย ยายอ๋อยกลับไปดูแน่นอน เพื่อนติดตามยายอ๋อย ยายอ๋อยกลับไปติดตามแน่นอน แต่ว่าในขณะเดียวกันต้องเฮ็ดตามกฎยูทูบ มื้อนี้หวังว่าเพื่อนๆหลายคน พี่น้องหลายคนสิเข้าใจในความคิดความอ่านที่ยายอ๋อยมี ความตั้งใจที่ยายอ๋อยมีอย่างหนึ่งในการเป็นยูทูบเบอร์เด้อจ้ะ หวังว่าเราสิต่อสู้ไปด้วยกัน แล้วเราสิสำเร็จไปด้วยกัน สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย เลิฟเลิฟนะจ๊ะ